เป็นติ่งแล้วไงอ่ะ No สน no care ค่ะ ก็ชอบอ่ะ แต่รู้ป่ะ ยิ่งตามไปติ่งยิ่งเห็นโอกาส มีคนติ่งเหมือนเราทั่วประเทศ ก็สั่งของมาขายเลยดิ ได้ทั้งติ่ง ได้ทั้งตัง ภาษาก็ได้ด้วย Success ค่ะ
เขาว่าเด็กเนิร์ดไม่มีสังคม บ้าคอม ติดเกม ผมนี่แหละเนิร์ดตัวจริง แต่เพราะหมกมุ่นไง ถึงเห็นโอกาส คิดต่าง จนเอานวัตกรรมมาสร้างแอปดีๆ ไว้ดูแลคนที่ผมรัก
เพราะนอนไม่หลับนี่แหละเลยทำให้ผมเห็นโอกาส เอาดอกไม้ไทยมาทำน้ำมันหอมช่วยหลับสิครับ แต่ทำทั้งทีจะใช้คนเดียวทำไม ขายโรงแรมทั่วโลกไปใช้ด้วยเลยดิ
เด็กบ้านนอกอย่างผม ได้ขึ้นเครื่องบินสักครั้งก็คงดี ภาษาอังกฤษงูงูปลาปลา หวังจะค้าขายกับต่างประเทศแทบจะไม่มีสิทธิ์ แต่ต้องสู้สิ เมื่อเก่งภาษาและเห็นโอกาส จากเด็กบ้านนอกวันนั้น วันนี้ผมเปิดบริษัทเป็นของตัวเอง ค้าขายกับต่างชาติได้ บินไปกว่า ยี่สิบ ประเทศ
เด็กๆอย่างเราเขาคงคิดว่าวาดรูปเล่นไปวันๆ แต่เราไม่เคยทิ้งความฝันหรอกนะ ลองผิดลองถูกมาเยอะ แค่ความคิดสร้างสรรค์ยังไม่พอหรอก คิดแล้วต้องทำ พอเห็นโอกาสก็ขายได้ มีความสำเร็จเป็นของตัวเอง
คุณเห็นเหมือนพวกเราหรือเปล่า เห็นโอกาส ทำทุกอย่างให้เป็นไปได้ ไม่รอที่จะมุ่งสู่ความสำเร็จ นี่แหละเด็กหัวการค้า เหนือกว่า เพราะเห็นอะไรก็เป็นโอกาส มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย พร้อมสร้างคุณให้เป็นเด็กหัวการค้า We are innovation driven entrepreneurs.